เทพี เอริส เป็นตัวแปรสำคัญที่ทำให้เกิดสงครามกรุงทรอย เธอเป็นเทพีแห่งความขัดแย้งและความโกลาหลที่ถูกมองข้ามในงานเฉลิมฉลองของเทพเจ้า จนนำไปสู่เหตุการณ์ที่กลายเป็นจุดเริ่มต้นของโศกนาฏกรรมครั้งใหญ่ของโลกกรีก เอริส เทพีแห่งความขัดแย้ง เอริสเป็นธิดาของนิกซ์ ไนส์ เทพีแห่งรัตติกาล ในบางตำนานกล่าวว่าเธอเป็นบุตรของซุสและฮิรา เธอเป็นเทพีที่เกี่ยวข้องกับความวุ่นวาย ความบาดหมางและสงคราม ในตำนานกรีกเธอมักถูกมองว่าเป็นสัญลักษณ์ขององค์การทะเลาะวิวาท ความริษยาและการแตกแยก เอริสมัครจะไปปรากฏตัวในสนามรบนำความโกลาหลมาให้ทั้งสองฝ่าย การถูกกีดกันจากงานแต่งงาน เมื่อพีลิอัดและเททีสอแต่งงานเทพเจ้าทั้งปวงได้รับเชิญให้เข้าร่วม ยกเว้นเอริส เหตุผลที่เธอไม่ได้รับเชิญเพราะเหล่าเทพกลัวว่าเธอจะนำความวุ่นวายมาสู่งาน การถูกกีดกันทำให้เอริสโกรธแค้นและต้องการล้างแค้น การโยนแอปเปิลทองคำ เอริสโยนแอปเปิลทองคำเข้าไปในงานแต่งงาน ซึ่งมีข้อความจารึกไว้ว่า แด่ผู้เลอโฉมที่สุด for the fairest การกระทำของเธอทำให้เทพีสามอง ได้แก่เฮรา ออทีนา และออโฟรอไดที่เกิดความขัดแย้งเพราะแต่ละองค์ต่างคิดว่าตนเองคู่ควรกับแอปเปิล ความขัดแย้งนี้ทำให้ซุสต้องหาทางแก้ปัญหา และนำไปสู่การตัดสินของปารีส Judgment of Paris ซึ่งเป็นชนวนเหตุของสงคราม บทบาทของเอริสในตำนานกรีกอื่นๆ นอกจากสงครามกรุงทรอยเอริสยังมีบทบาทในการกระตุ้นสงครามและความขัดแย้งในหมู่มนุษย์ เธอมักเดินเคียงข้างเทพเอเรส แอร์ เทพเจ้าแห่งสงครามโดยเป็นผู้ปลุกเร้าความเกลียดชังในสนามรบ ในมหากาพย์อีเลียด เอริสถูกกล่าวถึงว่าเป็นผู้ปลุกระดมให้เกิดสงครามระหว่างกรีกและทรอย